นะครับผมจะมาแนะนำการเพิ่มแรมโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของผมนะครับขอบคุณครับนะครับในการเพิ่มพื้นที่แรมนะครับโดยที่เราไม่ได้ซื้อตัวฮาร์ดแวร์นะครับก็คือเราจะใช้พื้นที่ในฮาร์ดดิสก์นะครับเป็นหน่วยความจำสำรองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะไปที่ตัว My Computer ที่อยู่ด้านบนนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Property นะครับเลือกตามเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือเราใช้ในงานตัดต่อนะครับมันก็จะไม่สะดุดนะครับหรือเล่นเกม ต่อมานะครับก็คือเราไปที่ Advanced นะครับ พอเรากดเข้าไปเสร็จครับมันจะขึ้นหน้าจอประมาณหนึ่งขึ้นมานะครับมันก็มีให้เราเลือกนะครับ ตอนที่เรากดครั้งแรกมันจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ Windows มันจะเลือกตัวนี้ก่อนนะครับก็คือตัวแรกแต่ผมเลือกตัวที่2นะครับผมจะ เลือกโชว์2อันออกไปนะครับทีนี้ ผมก็จะมาทำในเรื่องของตัวการเพิ่มแรมนะครับกดเข้าไปครับ พอกดเข้าไปเสร็จมันจะมีตัวหนึ่งที่ติ๊กถูกอยู่ตรงนี้ครับก็คือ Automatic นะครับให้ติ๊กออกเลยนะครับ เพื่อเราที่จะทำการเพิ่มพื้นที่แรมนะครับลงในฮาร์ดดิสก์นะครับ ทีนี้ พอได้เสร็จครับมันก็จะมีให้เราเลือกอยู่ข้างล่าง นะครับก็คือกดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่จำนวนแรมเข้าไปผมจะพิมพ์ไปอยู่ที่ 80,000 ประมาณ 80,000 นะครับทั้งบนและล่างนะครับก็คือเราจะใช้พื้นที่ในฮาร์ดดิสก์นะครับ พอได้เสร็จครับเราก็กดโอเค นะครับในการสร้างหน่วยความจำสำรองนี่มันมีประโยชน์ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับมันก็ทำให้เราใช้งานได้ไม่กระตุกนะครับทีนี้โปรแกรมมาจะทำการรันหน้าขึ้นมาแนะนำให้เราทำการ reboot 1ครั้งนะครับผมก็ทำการ reboot นะครับเสร็จแล้วเรามาทดลองใช้งานนะครับผมก็ใช้โปรแกรมตัดต่อมันก็ไม่กระตุกนะครับเล่นเกมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณนะครับ